สวัสดีค่ะ วันนี้ได้พาท่านมาชมสวนป่าของทุเรียน ชาแนล นะคะ ทั้งหมดเนี่ยคือป่าที่เราได้สงวนเอาไว้เพื่อให้นกพวกสัตว์ต่างๆ ได้มาอาศัยอยู่นะคะ ตรงข้างหน้าเรานี้ก็จะเห็นป่ายางนานะคะ ซึ่งเราก็ไม่ได้ตัดเราก็ได้สงวนเอาไว้นะคะ นี่ก็คือทางไปสวนป่าทางเข้าเลยล่ะค่ะเนี่ย ก็จะให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ ต้นไม้แล้วก็มีดอกไม้คอยประดับอยู่ ก็จะมีดอกไม้ป่าอยู่มั่งนะคะ หนูสวยงามจริงๆค่ะ เนี่ย แล้วก็จะมีปลูกผักหวานอยู่ด้วยนะคะ นี่คือต้นผักหวานที่เราได้ปลูกเอาไว้ แล้วก็มีพวกต้นไม้แล้วก็จะมีต้นถั่วขึ้นมาด้วย เนี่ยค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งพักผ่อน หลบลมร้อนล่ะค่ะ แล้วมาตรงนี้ก็จะเป็นป่ายางนาทั้งหมดนะคะ นี่คือป่ายางนาที่เราได้สงวนเอาไว้เพื่อให้นกมันได้เข้ามาอยู่ตรงจุดนี้นะคะ และที่สำคัญก็คือเห็ด เห็ดออกมากที่สุดเวลาเห็ดออกจะมีเห็ดปวกออก ก็จะมีเห็ดละโงกด้วย ก็ดูกันเนี่ย แล้วก็ได้สงวนเอาไว้ แล้วก็นี่ก็เป็นทางที่เราจะต้องออกไปสู่ เนี่ย กลางป่า ตรงป่าของเราเนี่ย นี่ก็เป็นทางออกไป ก็จะมีต้นไม้เล็กใหญ่ขึ้น เต็มไปหมด และที่ตรงนี้จะเป็นที่ปลูกต้นผักหวานของเราที่เราปลูกไว้นะคะ เราก็จะปลูกไว้เป็นหลุมๆเดี๋ยวมันโตขึ้นมามันก็จะเท่าเทียมกับต้นไม้ใหญ่ๆก็นี่แหละค่ะ นี่ก็ต้นยางนา ที่เราสงวนเอาไว้นะคะมีต้นมะหวดเอ่ยมีกระไผ่เอ่ยนี่แหละค่ะ คือป่ายางนา ที่ได้สาวทุเรียนก็ได้คือสงวนเอาไว้เลยแหละ ไม่ตัดเลย มีคนมาขอซื้อต้นไม้เยอะแยะนะคะ แต่ไม่ขายเนี่ยค่ะ จะออกมาทางด้านหน้าก็จะเป็นทางออกไปแก่งตาลปัตรเราข้างหน้านะคะ ทางอยู่ข้างหน้านี่คือทางถนนที่เราจะไปแก่งตาลปัตรก็คือ ตรงนี้จะเป็นที่ของเราก็มีแต่ต้นไม้นี่มาดูด้านนี้ก็จะมีแต่ต้นยางนาทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยเต็มไปหมดเลย นกพวกสัตว์ต่างๆ ก็ได้มาอาศัยอยู่ตรงนี้แหละค่ะ เดี๋ยววันหน้าคราวหน้าก็จะถ่ายให้ดูเยอะๆเนี่ยเต็มเนื้อที่3 ไร่ ก็ได้แต่ดูแลเอาไว้อย่างนี้แหละค่ะ คนมาขอซื้อก็ไม่ขาย นี่ค่ะ เนี่ยนี่ค่ะทางนี้ได้นี่ก็จะออกไปสู่ถนนค่ะ เป็นที่นั่งเล่นพักผ่อนได้นะคะ แล้วนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ